อันนี้ก็จะมาเริ่มการเคลือบแก้วนะครับ ของในส่วนของ Yamaha Aerox นะฮะ อันนี้เป็นตัวตัวแรก เอ็ม วัน สังเกตนะครับ น้ำยา จะหนาๆอย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะ อันนี้ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับ บังโคลนหน้าคาร์บอนของ Yamaha Aerox นะฮะ กับน้ำยาเคลือบแก้ว Mega Shield ครับ อันนี้เป็นส่วนของชั้นแรกนะครับ เป็น เอ็ม วัน Coating นะครับ นี่แข็งจริงนะบอกไว้ก่อน แข็งมากด้วย แล้วก็ น้ำยาของเรานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำได้ อันนี้สังเกตนะฮะว่าจะมีความหนา อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเช็ดครับ เราไปทำชิ้นต่อไปได้เลย ในส่วนของกาบข้างของ ของ Aerox สีขาวครับ สีขาวมุกนะฮะ ข้างๆก็จะเป็นสีเงาๆอย่างนี้ เดี๋ยวคอยดูนะฮะว่า ความเงาของมันนะฮะ มีผลเลย เห็นไหมครับ นี่เคลือบแก้ว ตัวแข็งนะครับ สำหรับ Yamaha Aerox นะฮะ กับน้ำยาเคลือบแก้ว Mega Shield อันนี้ก็ก็ เรามาสังเกตใกล้ๆแล้วว่าความหนาของน้ำยามีอยู่จริงนะฮะ เห็นเลยว่าเวลาปาดน้ำยาไปมันก็จะเป็นคราบ layer ขึ้นมาเลย เรามาดูในส่วนที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ ของบังโคลนสังเกตไหมฮะ น้ำยามันจะเริ่มเซ็ตตัวนะครับ ต้องมีเวลาในการเซ็ตตัวของมันอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยเช็ดออกนะครับ อ่าฮะ ใช้งานง่ายฮะ ใครก็ทำได้แต่ว่าตัวน้ำยาจะมีราคาค่อนข้างสูงเป็นเรื่องปกติของคุณภาพนะครับ แล้วก็ต้องมีเครื่องอบอินฟราเรดเพื่อให้น้ำยาเซ็ตตัวได้ดีขึ้นนะครับ เรามาดูใกล้ๆอีกทีฮะ อ่า เห็นไหมฮะ น้ำยา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบอีกทีหนึ่ง สวัสดี